สำหรับคนที่กำลังมองหา creature หรือว่าตัวละครเท่ๆที่ถูกใจนะครับผมก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับ โดยเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะครับผม แล้วจะมี creature หรือว่าสัตว์สวยๆเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกมากมายเลยนะฮะ ฮัลโหลก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมฮะช่องพอซีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเดิมเลยนะครับผม Creature of Sonaria นั่นเองนะฮะวันนี้ก็ตามคำขอเพื่อนๆในคลิปที่แล้วนะผมว่าอยากให้ผมมารีวิวอะไรก็มีเพื่อนๆขอมาเป็น Gramoss ตามชื่อคลิปเลยนะครับเพื่อนๆเจ้า Gramoss นี้นะผมก็สามารถรับได้จาก2ตู้เท่านั้นนะเพื่อนๆก็มีโอกาสออกยากมากๆเลยนะตู้แรกนะผมเป็น Random Gacha นะผมมีโอกาส 1.85% เท่านั้นนะผมในการที่จะได้รับเจ้า Gramoss นี้นะฮะก็อีกตู้หนึ่งนะผมก็จะเป็นตู้ Herbivore นะครับผมก็มีโอกาสได้รับ 4% เท่านั้นนะผมสำหรับเจ้า Gramoss นี้นะฮะเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Gramoss กันก่อนเลยดีกว่าครับผมเจ้า Gramoss นี้นะผมก็จะมีเลือดอยู่ที่ 7,500 นะครับค่าความหายนะฮะ80 นะก็ damage 300 นะครับผม breed 0ฮะ speed เดิน 24 นะครับผมแล้วก็วิ่ง 47 นะฮะ weight 150,000 นะครับผมแล้วก็ค่าความโตเนี่ย 80 นาทีเลยนะครับผมน้อยกว่าเอลมาโคนิดเดียวนะครับผมก็นับว่าเป็นตัวที่ใช้เวลาในการโตเอาเรื่องเหมือนกันฮะแต่ว่าก็แลกมาด้วยความที่มันตายยากมากๆเลยนะตัวนี้ตัวนี้นะผมอยู่ที่ tier 5นะครับผมเป็นระดับสูงสุดในตอนนี้นะโอเคส่วนทางนี้ก็ ไม่ค่อยสำคัญอะไรนะผมเป็นเหมือนแบบข้อความตลกๆเฉยๆนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างตัวเจ้า Gramoss กันก่อนเลยดีกว่าฮะ นี่นะผมเจ้า Gramoss สีเดิมก็จะประมาณนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นตัวเหมือนแบบซากโบราณอะไรสักอย่างนะผมไม่เหมือนสัตว์เลยนะส่วนตัวผมคิดว่ามีปีกแต่ว่าบินไม่ได้นะผมตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างตัวกันก่อนเลยดีกว่าฮะเซตสีก็จะมีประมาณนี้นะผมก็ถือว่ามีสีที่สดใสอยู่ได้นะผมใครจะทำเป็นสีแบบสดๆก็พอทำได้นะตัวนี้ถือว่าสีค่อนข้างสวยนะครับโอเคเดี๋ยวเราสร้างตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับโอเคตอนนี้เราก็สร้างตัวเจ้า Gramoss เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะเพื่อนๆตรงเดี๋ยวผมจะบอกว่าตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็ตรงหางนะเพื่อนๆเอาง่ายว่าจุดสีบนร่างกายต่างๆเนี่ยคือตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงนะด้วยนะเพื่อนๆก็แนะนำให้เลือกเป็นสีสดๆไปดีกว่าเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะมันจะเรืองแสงออกมาได้นะตรงเนี่ยพวกสีส้มที่ผมตั้งไว้นะฮะมันเรืองแสงได้โอเคตัวผู้กับตัวเมียแตกต่างกันยังไงฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวผู้กันก่อนเลยแล้วกันดีกว่าฮะตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้จะมีเข่าตรงนี้นะ จะมีเข่าตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผม ส่วนตัวเมียนี่จะมีตัวเมียจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะตรงงานะเพื่อนๆมีตรงงาเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าจะไม่มีเข่านะก็เหมือนเดิมนะตัวผู้เท่กว่าอีกแล้วนะผมตัวนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็กด play ไปได้เลยครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมมันเรียบร้อยแล้วนะผมหน้าตาร่างแรกของมันก็จะประมาณนี้เลยนะ มันเอาจริงๆมันไม่เหมือนสัตว์เลยนะเพื่อนๆมันเป็นเหมือนแบบเหมือนก้อนอะไรสักอย่างอะในความคิดผมร่างแรกนี่มันไม่มีความเท่อะไรเลยแต่ว่ามันจะไปเท่ตอนร่างสุดท้ายนะเพื่อนๆมันจะสวยมากๆเลยนะยิ่งตอนกลางคืนยิ่งสวยเลยโอเคก็เล่นไปเรื่อยๆนะผมตัวนี้ต่อให้เป็นตัวเด็กก็ยังตายยากอยู่ดีนะผมเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเลือดเยอะนะฮะแล้วก็ damage ก็ไม่ได้น้อยอะไรนะผมและที่สำคัญคือ ตอนนี้คือมันไม่สามารถมีอาการตกเลือดได้นะผมไม่ว่าตัวอะไรที่มากัดมันเนี่ยมันก็ไม่มีอาการตกเลือดแต่อย่างใดนะเพื่อนๆตอนเป็นเคนดิวนะผมเคนดิวที่ว่ากัดแล้วขาหักมากัดตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยขาก็จะไม่หักนะผมไม่รู้ว่ามันเป็น ability พิเศษของมันหรือว่าอะไรนะแต่ว่าตอนนี้กด Q ก็ยังไม่มีอะไรนะผมยังใช้ ability พิเศษไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าถ้าใครเล่นเคนดิวแล้วมาเจอตัวนี้ผมแนะนำให้หนีดีกว่านะเพราะว่ามันสู้ไม่ไหวจริงๆนะตัวนี้คือมันโกงมากเลยนะผมตอนเนี้ยก็เขาอาจจะปรับในอนาคตหรือว่าไม่ปรับจะปล่อยมันเป็นตัวที่เก่งก็คอยดูกันต่อไปนะผมตัวนี้นะผม ไม่สามารถดำน้ำได้นะครับนี่นะดำน้ำไม่ได้นะผมเป็นตัวที่กินพืชนะผมกินพืชล้วนเลยนะครับส่วนเรื่องความกระหายในความหิวเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอควรนะผมก็นานๆกินทีแต่ว่าเรื่องอายุเนี่ยผมคิดว่ามันใช้เวลานานไปนิดหนึ่งนะประมาณ80นาทีแต่ว่าคือก็แลกมาด้วยความเก่งของมันนะเพื่อนๆที่ว่าโตแล้วเนี่ยมันจะเก่งมากเลยนะผมขนาดเคนดิวที่ว่าแบบเก่งที่สุดก่อนหน้านี้ก็คือยังสู้มันไม่ได้เลยนะถ้าแบบสู้ตัวๆกันเนี่ยผมก็ยังสู้มันไม่ได้เลยและที่สำคัญคือมันเป็นตัวกินพืชนะก็คือมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องล่าบ่อยๆนะก็คือเป็นตัวที่เลี้ยงง่ายนะผมโตง่ายแต่ว่าใช้เวลาสักนิดหนึ่งแล้วก็แนะนำให้ save นิดหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเจ้า Gramoss ก่อนเลยดีกว่าครับเพื่อนๆโอเคมาที่เสียงแรกนะฮะ นี่นะครับผมเสียงก็เสียงเดียวกับเอลมาโคเลยนะครับผมเสียงนี้โอเคมาฟังเสียง2ก็เป็นเสียง friendly นะเพื่อนๆนี่ก็ เอลมาโคเหมือนเดิมอะโอเคเสียง3อะ โอเคก็เสียงเอลมาโคทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆเสียงเหมือนกันเลยแต่ว่าอนาคตเขาอาจจะปรับใหม่ หรือว่ายังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะเพื่อนๆโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆข้อมูลของเจ้า Gramoss ตัวนี้นะผมก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะฮะก็เก่งแซงเคนดิวไปแล้วนะผมถ้าใครมีเล่นก็แนะนำเลยนะครับผมลงวอนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะช่วยทีมได้เยอะแน่นอนหรือว่าเล่นโซโล่ก็แทบจะไม่มีตัวไหนกล้ายุ่งเลยนะผมตัวนี้วิ่งก็ไม่ได้ช้านะผมเหมือนมันประมาณว่าเอลมาโคแต่ว่าวิ่งเร็วกว่าแล้วก็ตีเร็วกว่านะฮะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูร่างทั้ง3ของมันเลยดีกว่าฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Gramoss ตัวนี้นะผมก็มีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยนะผมว่ามีปีกแล้วทำไมบินไม่ได้นะผมก็นะครับเพื่อนๆก็ดูขนาดตัวกับขนาดปีกมันนะเพื่อนๆก็ มันก็ไม่น่าจะบินได้นะผมถ้าเป็นไปตามแบบหลักความจริงครับผมเพราะว่าปีกมันเล็กมากเลยนะผมมันอาจจะมีเอาไว้ทำจุดประสงค์อื่นนะฮะหรือว่าในอดีตมันเคยเป็นตัวที่บินได้ก็แล้วแต่เกมเขาจะ make sense ขึ้นมานะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันบินไม่ได้ก็ถูกแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะถ้ามันบินได้เนี่ยมันจะแปลกนะเพราะปีกมันแค่นี้แล้วแบบมันรับน้ำหนักตัวมันได้ขนาดนี้นะผมโอเคก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้า Gramoss นี่ครับผมร่าง3ก็เท่มากเลยนะผมนี่มีอักขระลอยออกมาจากตัวนี้ด้วยแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับผมว่าตรงเนี้ยมันจะเรืองแสงได้นะเพื่อนๆสำหรับในตอนกลางคืนนะผมก็ประมาณนี้เลยนะผมใครมีก็สามารถเอาไปบวกกับเชนดิลได้สบายเลยนะผมตัวเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมสำหรับคลิปเจ้า Gramoss ตัวนี้นะผมก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวนั้นอะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ